ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกันในสวนป่ารวมยางนะครับ สวนป่ารวมรวมยางเนี่ยด้านหลังนี่ก็เป็น อ่าสวนยางนะครับ สวนยางที่ได้เซมไม้ยางเอาไว้นะครับ เซมไม้ยางเอาไว้นะเดี๋ยวมาแล ส่วนข้างๆกันนี้นะครับแต่ส่วนข้างๆเนี่ย อ่าอ่าส่วนข้างๆทาง ทางด้านซ้ายมือผมนะครับ อ่านี่ส่วนข้างๆนะครับ ส่วนข้างๆนะ ส่วนข้างๆนี่ก็ตัดหญ้าเตียนแล้วนะครับ ตัดหญ้าเตียนแล้วที่ที่มาส่วนของเราส่วนของเราตัวตาขวามือนะครับส่วนของเราอยู่ฐานนี้นะครับอยู่ฐานนี้เดี๋ยวมาแลกกันนะครับ มาแลกกันว่ามันมี พันธุ์มั่งแล้วนะครับผมติดตามชมกันนะครับ มาแลกกันนะ ติดตามความคืบหน้ากันสักนิดนะ ตรงนี้ก็ถ้าถ้า คนที่ติดตามชมอยู่ก็ตรงนี้ก็จะรู้ว่าตรงนี้น้ำขังนะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่น้ำขังนะครับ ก็ ไม่ได้ตัดหญ้าที่นะปีนี้ ไม่ได้ตัดหญ้า ระวังระวังแถวยางนะไม่ได้ตัดที แต่ว่าในแถวยางนี่ก็ คนอ่าที่เขากรีดยางนะปลูกกุลีที่เขากรีดยางเขาก็ เขาก็ตัดให้เลยนะเขาก็ตัดเรียบร้อยเลยนะ เพื่ออะไรก็เรียกว่า เพื่อง่ายต่อการเดินเก็บกรีดยางนะครับ เก็บกรีดยางอันนี้มาแล่ ต้น ยางนะครับ ต้นยาง ต้นยางส่วนนี้ก็ เมื่อก่อนไม่ค่อยออกนะครับส่วนนี้ น้ำมันจะขังในบางที่ออกจากงูเลย <laughs> หน้าตอนมันคอยอายุมากกันนะตอนเดี๋ยวเราตัดเองนี่ บางทีพอเราตัดเองนี่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยออกมันเท่าไหร่เหมือนกันนะ อันนี้ต้นอะไร ต้นอะไรเอ่ย นะ นี่มาแล่ตรงนี้ตอน ตอนอะไรก็เรียก ใบเต้าๆนี่ใบเติบๆนี่ ต้นอะไรเคยรู้จักบ้างครับ ต้นอะไร เคยรู้จักบ้างครับ อ่า ส้มควาย ส้มควายนะครับว่าส้มควาย ส้มควาย มันว่าส้มแขกอะ แต่ว่าส้มปลูกส้มแขกเนี่ยมันไม่ไม่ขึ้นสูง มันเหลี่ยดินนะตอนเหลี่ยดินตลอด นะ ส้มควายส้มควาย ส้มควายนวลมา ต่อมา อันเนี้ยโคนต้นมา โคนต้นมันแต่มันแพ้นะมันแพ้ไม่ ไม่อะไรก็เรียกว่าไม่ตั้งลำตอนขึ้นนะ เหมือนกับส้มแขกอีกตอนหนึ่งครับมันก็แพ้เป็นอย่างกันนะ อันนี้ส้มควายหรือว่าส้มกันดานบางทีเขาเรียกส้มกันดาน ส่วนนคร นะ ลูกใหญ่ๆนะลูกเหมือนส้มแขกเลยนะแต่ลูกใหญ่ว่านะครับ อ่าเปรี้ยวตำแกง อะไรก็ได้นะทำส้มแกงนะครับ <coughs> โอเคครับเดี๋ยวมาเลยอ่านนี่ตอนมาเดี๋ยวนะปานไปตอนนี้ก่อนนี่ตอนอะไรนี่ครับนี่ อ่าตะเคียนนะครับส่วนนี้ลักๆอะ ดังเดิมนี่จะปลูกตะเคียนนะ ตะเคียนกับกันเกลาแล้วก็ยางหน้านะ ตะเคียนนี่ตะเคียนนี่ตาขวามือกับตะเคียนนะ ตะเคียนกันเกลา ยางหน้านะครับผม นะ เพราะว่าส่วนนี้น้ำมันค้าง พอน้ำค้างนี่ก็ ก็อาไม้แต่ว่า หนึ่ง คือ แต่ผมเดินนี่ถ้าช่วงน้ำน้ำค้างนี่ก็ประมาณตาตุ่มถึงถึง ถึงหน้าแข็งนะตาตุ่ม ตาตุ่มถึงหน้าแข็งเลยนะ ส่วนที่ผมเดินเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ ยางหน้านะสามสี่ตอนตรงนี้ยางหน้า ยางหน้าแล้วก็ เนี่ยครับยางหน้าครับ ยางหน้านี่ยางหน้านี่พอพอเองนะครับ พอเองนะครับยางหน้าพอเองนี่ไม่ได้มา ตัดแต่งกิ่งตัดแต่งกิ่งตรงนี้ตรงนี้นะ หนึ่งสองสามสี่นะ ตัดแต่งกิ่งเดี๋ยวก็ตัดหน้าแรงนะครับตัดหน้าแรง แล้วก็ตอน ตะเคียนนะครับตะเคียน <coughs> ตอนนี้ตะเคียนนะครับ ตะเคียนกับกันเกลานะครับตะเคียนกับกันเกลาเดี๋ยวมาแลตอนตะเคียนตอนนี้นี่ใหญ่นะ ใหญ่โตเลยนะ อ่าปลูก ปลูก เออปลูกประมาณปี ปีหกสองนะครับตอนนี้นะ ตอนนี้ประมาณปีหกหกสอง หรือหกหกสามมาไม่แน่ใจ เนี่ยตอนเนี้ย ตอนนี้ยัยว่าเผื่อนเลยนะ ปลูกหลังจากขุดสระ ครั้งที่สองนะเราขุดสระครั้งแรกปีหก ปีหกสองปีหกหนึ่งปีหกหนึ่ง ปีหกหนึ่งนะครับขุดสระครั้งแรกปีหกหนึ่ง แล้วก็มาขุดอีกครั้งนะครับปี ปีหกสามไม่แน่ใจว่าปีหกสามไหมเพราะว่า สระน้ำมันไม่พอเพียงพอนะน้ำมันไม่ เพียงพอมันแรงขุดลึกสองเมตร จากลึกสองเมตรขยับเป็น ห้าเมตรเจ็ดเมตรนะครับห้าเมตรเจ็ดเมตรเนี่ยครับ ตรงนี้มันจะอยู่ริมริมน้ำนะตรงนี้ริมน้ำ ตอนตะเคียนนี้มันจะจอบ กลางน้ำอะไรอันนี้มันมันก็เป็นลำคลองนะ เพราะว่าดูดูพ้นตรงนี้น้ำก็จะไหลผ่านนะตรงนี้ น้ำจะไหลผ่านไหลผ่าน ไหลผ่านแล้วก็หอบไปทางหลังนะลงไป ลงไปตะวันออกก็ลงไปห้าริมคลองนะครับจะมีคลองอยู่ ด้านทิศตะวันออกนะด้านซ้ายมือนี่จะเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ โอเคครับ นี่มาแล่ <coughs> ตรงนี้ตอน มะเมาครับมะเมา ก็เว้นไว้ครับเว้นไว้เว้นไว้ไม่ได้ ตอนแรกก็ ตอนแรกก็ตัดเตงมั่งหลังๆก็ไม่ได้ตัดเตงนะครับ มาแลกกันนะครับมาแลกตอนอันนี้เซมเซมแบบ แบบแบบนั้นเลยนะเพราะว่าตั้งใจไว้เอายาง ลงทั้งหมดตัวนี้นะ ก็ ลักๆก็นี่กันเกลานะครับ นี่คือตอนกันกันเกลา กันเกลามันปลาหรือว่าต้นตำเสานะปากใต้เราเรียกต้น ต้นตำเสานะคนที่มาแล่ๆมาก่อนนี่คงจะจำได้นะ ก็ไม่ได้ตกแต่งกิ่งคือไม่ไม่ไม่ต้องตัดหญ้าเลยนะช่วงนี้เพราะว่าเพราะว่ามันก็ มันก็เตียนไปโดยธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของมันเพราะว่ามัน อะไรก็เรียกว่า พอมันคลุม คลุมพื้นที่ทั้งหมดนะหญ้าก็ ก็มาขึ้นมาก็ขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าขึ้นไม่ไม่แน่นไม่แน่นแต่ฝั่งนู้นยังขึ้นแน่นอยู่เลยนะครับ ชื่อ กิ่งยาง หักไซ หัก กิ่งยางแต่มัน หักไซ อ่า นี่ก็ต้นตำเสาครับ ต้นตำเสา ตรงนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะแต่ว่าเมื่อนี้ก็เป็นต้น ยางนานะครับ ยางนาอันนี้พอเองนะครับ ยางนาแต่ตำเสานี่ไม่ได้พอนะครับ ตำเสานี่เราพออยาก พอไม่เป็นด้วย เคยเอาเก็บดอกมาพอนี่มัน มันเปื่อยมัดดอกมาเปื่อยมัด นี่แต่ว่านี่เอาออกเดี๋ยวค่อยว่าเอาออกนะ สองสามกิ่งนี้เอาออกได้ หนึ่ง หนึ่ง เนี่ย เอาออกไปมัดพอมันจะได้ช่วย <coughs> โอเคครับผมเนี่ย มันจะเตียนโดยธรรมชาติแล้วส่วนที่พอเรา พอเราหมายมันขึ้นขึ้นกลุ่มเลยนะ อันนี้ผมปลูก ปลูกว่ามา อ่าปลูกไว้กันนานกับ แถวยางนะเพราะเนื่องจากว่ายางมันลมมากเยอะ มันลมเยอะนะ นี่ทำเสาตัวนี้ทำเสาไล่ตอน ยี่สิบตอนยี่สิบว่าตอนสามสิบตอนได้นะ เสาทำเสาเดี๋ยวแต่ว่า <coughs> มาแต่งกิ่งสักนิดนะ แต่งกิ่งสักนิดลมเด็ดลมลมตก อืม ตอนทำเสานี่ตอน ตะเคียนนะครับทำเสากับตะเคียนสลับกัน ตอนเสาตะเคียน นี่ตะเคียนสายมือนี่ตะเคียนนะ ตะเคียนนี่ได้พัดนะไม่ได้ ไม่ได้พอเองนะครับตะเคียน ลมแรงแรงลม <coughs> แล้วก็มีตอนพยอมครับ พยอมโซนนี้ แถวนี้พยอมทั้งหมดเลยนะครับแถวนี้ แถวหนึ่งตอน สองตอน สองตอนสามตอนสี่ตอนห้าตอน หกตอนอนุลมตอนนี้หกตอนแล้วก็ตาฟ้าเพื่อจะเป็น อ่าอย่างหน้านะครับอย่างหน้ากับไฟ และสายมือนี้จะเป็นตำเต้ายาวไปเลยนะ ตรงนี้น้ำมันคักนะครับ น้ำคักก็เลยโลกตำเต้าเลยนะ นี่ก็เลยตัด ตัดแต่งกิ่งนี่ปะพาดเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ นะ ตัดแต่งกิ่ง มันลวดขึ้นไปสูงฮะ นะ อย่าไม่ได้ใจในรุ่นเราก็รุ่นโลกโลก โลกโลกลาลาดเรา ถ้าว่าเขาเห็นความสำคัญเขาเห็นไว้นะ มันก็คงจะเกิดประโยชน์นะไม้นี่เกิดประโยชน์แน่นอนนะ ไม้นี่ ถ้าว่า อนาคตต่อไปนี่เครื่องมือการทำไม้นี่มันคงจะจะดีขึ้นนะจะดีขึ้น เชื่อว่าการพัฒนา อุปกรณ์เครื่องมือในการทำไม้นี่มันคงจะดีขึ้นนะ ถ้าเรามองไกลๆบางทีเราจะทำลงลงเลย ส่วนตัวก็ได้นะ แต่นั่นนะต้องเป็นไม้ส่วนตัวนะครับ อย่าไม้ป่าไม้ป่าคงหายากเลย นี่ตอนตำเสา ตำเสาสายมือนี่ตำเสานะได้ตอน ได้มาจาก สถานีเพาะจำกราไม้ จังหวัดสงขลาตอนนั้นไปเอามาจากสงขลานะ สงขลา ส่วนของ สตูลนี่ มีหลักๆก็ต้นพะยอมตะเคียนนะ หายากหน้าก็ก็แถบหายากนะครับไม่นั้น หายาก อืม นี่เป็นปาง เป็นปางเลย โอเคครับผม อันนี้ตัดหญ้าไว้ตั้งแต่รอบก่อนนะมัน มัน มันอะไรบอกว่ามัน มันกลุ่มหมากครับมัน มันไม่ขึ้นได้แหละมันไม่ขึ้นได้แหละหญ้า หญ้าบอกตอนเล่ตอนอะไรเนี่ย นี่ก็ยังพยอมอยู่เลยไอ้ตอนอันนี้อยู่เลยนะ ตอนพยอมอยู่เลยนะ <coughs> เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดินไปถึงที่หลอกค่อยๆเลี้ยวก็รอบออกเลยนะ ก็ลูกกุลีได้ตัด ระหว่างแถวไว้บางเลียนะระหว่างไอ้ในโซนแถวยางเนี่ยเนี่ย ก็ตัดไว้แหละ ก็ตัดไว้แหละ อืม นี่ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรในการที่จะ มาตกแต่งอะไรเนี่ย ตกแต่งกิ่งเนี่ย เนี่ยตกแต่งกิ่งเนี่ยตรงนี้ นี่ตอนพยอมนะครับพยอมไม้พยอมนะครับ เนี่ยตกตกแต่งกิ่งตรงนี้ หนึ่งสองสาม เนี่ยมาถึงพอถึงเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้านะ โอเคทางนี้พอเดินได้อยู่ แต่ซ้ายมือนี่เป็นแดนนะครับแดนนั้นแถวแถวแถวแดนเลยนะ แถวแถวเดนต้นยางนี่ก็แถวแดนแหละ อืม ตรงนี้ก็ถ้าว่าน้ำน้ำก็ค้างมานะเป็นรอง รองนี่ก็น้ำยังค้างอยู่นะครับ นี่หลังจากนี้ก็ถ้าว่าเอา เอาหลอดหลอดใต้ลงก็คงไม่ได้เลย หลอดใต้ลงได้บางส่วนนะได้บางส่วนได้บางบางแถวบางแถวนะไม่ได้ทุกแถวแล้วเพราะว่า พอตัดจากนี้ไปก็ป้องกับปลูกระหว่างแถวยางเนี่ย <coughs> ปลูก แรกๆปลูกก็คือปลูกในแถวยางเสพต้นยางที่ตาย พอหุ่นช่องก็ ปลูกระหว่างแถวยาง นะหลักๆก็ปลูกระหว่างแถวยางตอนนี้ที่มากว่าเพื่อนคือปลูกระหว่างแถวยาง คือยางแต่ละแถวนี่กว้างยาวไม่เท่ากันนะ บาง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 ทีก็สี่เมตรห้าเมตรหกเมตรจนถึงแปดเมตรนะครับ ก็ แล้วแต่การปลูกของแต่ละแต่ละแต่พอดีมันเป็นยางก้องร่องตามคนพี่น้องนะ ก็ เจ้าหนึ่งปลูกสี่เมตรเจ้าหนึ่งปลูกห้าเมตรเพราะว่าระหว่างนั้นก็แปดเมตรไปยังนะครับ แปดเมตร โอเคครับนี่นะบรรยากาศสวนป่าหลวงยาง วันนี้ลมแรงสักนิดนะครับฝั่งสงขลาฝั่งตะวันออกเนี่ย คาดว่าฝนน่าจะตกแล้วนะครับ ฝนน่าจะตกแล้วนะครับโอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ มาอัปเดตกันสักนิดแล้วนะ มาแลกกันต่อไปละกันนี่ดินยังชื้นอยู่เลยนะ ความชื้นของในดินยังมีอยู่เลยนะเห็นไหม ความชื้นความชื้นยังมีอยู่มากเลย ความชื้นของดินนะ โอเคครับ สวัสดีครับผม